สวัสดีเจ้า เมนูไทบ้านวันนี้อันจะพาทุกคนกิ๋นดอกกวาวนะเจ้า หรือว่าดอกจาน หรือว่าดอกทองกวาวนะเจ้า คนเมืองเปิ้นฮ้องดอกกวาวนะเจ้า ดอกกวาวนี่ถ้าเอาไปตากแห้งแล้วก็มาชงเป๋นชาสมุนไพรนะเจ้า มีฤทธิ์ถอนพิษไข้ได้นะเจ้า ดอกกวาวกิ๋นได้นะเจ้า เมนูวันนี้อันจะเอาชุบแป้งทอดกับลวกกิ๋นกับน้ำพริกกะปินะเจ้า อันนี้ก็หน้าต๋าดอกกวาวนะเจ้า หน้าต๋าประมาณนี้ ขั้วก็จะเหนียวสักหน้อยนะเจ้า ก่อนตี้จะไปกิ๋นก็แกะขั้วมันออกหื้อก่อนนะเจ้า แกะหมงมันออกหื้อก่อนนะเจ้า ไปล้างน้ำทำความสะอาดแล้วเฮาก็จะมาชุบไข่แล้วไปทอดนะเจ้า ใส่แป้งทอดกรอบลงไปสักหน้อย มันจะได้ฟูๆ นะเจ้า ไปหน้าเตาน้ำมันฮ้อนดีแล้วก็เอาลงไปทอด ก็เหมือนทอดผักทั่วไปนี่แหละเจ้า นะคะ อันนี้ก็ใก้สุกแล้วเนาะ สุกเรียบร้อยก็ตักใส่ถ้วยใส่จานนะเจ้า มาแหมนึ่งเมนูเนาะ อันนี้เฮาก็จะเอาลวกนะเจ้า แล้วเฮาก็จะไปชิมตวยกั๋นว่ารสชาติระหว่างลวกกับทอด รสชาติของดอกกวาวมันจะเป๋นจาใดนะเจ้า มาชิมตวยกั๋นเลยนะเจ้า ในส่วนของดอกกวาวชุบแป้งทอดมันก็มีความมันๆ เนาะ เหมือนผักทอดทั่วไปนะเจ้า ในส่วนของตี้ลวกนะเจ้า ลวกกับน้ำพริกเนี่ย รสชาติมันจะขมหน่อยๆ นะคะ ไม่ได้ขมปี๋นะคะ รสชาติเหมือนดอกแคขาวนะ ที่ยังไม่ได้แกะเกสรทิ้งนะคะ แต่อันชอบแบบทอดกรอบนะ มันๆ อร่อยดีนะเจ้า ชนะเลิศ